ข้อดีของมินิบอลวาวล์นะครับ มันดียังไงเฮียเก่ามาเล่าให้ฟัง ตัวมินิบอลวาล์วเนี่ยเราจะใช้สำหรับต่อจากผนังนะครับ สมมตินี่ผนังแล้วเราต่อจากผนังออกมา แล้วก็เป็นสายน้ำดีไปเข้าอ่างล้างหน้า ไปเข้าซิงค์ล้างจาน ไปเข้าสายฉีดชำระได้พวกเนี้ยครับ ทำไมถึงต้องมีตัวนี้ ตัวเนี้ยเนี่ยประโยชน์ของมันคือการหรี่ ให้น้ำมันเบา ให้น้ำมันแรงได้นะครับ เช่นสายชำระเนี่ย ถ้าเกิดเราเปิดสายชำระเต็มๆเนี่ย เราเปิดน้ำเต็มๆเนี่ย มันจะดันสายชำระมันจะเสียง่าย ไอ้ตรงสายเหล็กมันนะครับ ไอ้ตรงนั้นมันจะเสียง่าย สายน้ำดีเหมือนกันครับ ถ้าเกิดน้ำมันแรงๆมากๆเนี่ย ตัวเนี้ย ถ้าเราไม่มีตัวเนี้ย เวลามันน้ำมันดันมากๆเนี่ย สายมันจะพอง สายน้ำดีมันเอาไม่อยู่ครับ ถ้าเกิดบ้านไหนน้ำแรงมากๆใช่ไหม มันก็จะพังเร็ว เฮียเก่าเลยแนะนำตัวนี้ครับ จำเป็นต้องใช้ ข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งก็คือสมมุติเวลาสายน้ำดีแตก หรือเราจะเปลี่ยนก๊อกอ่าง เปลี่ยนสายฉีดชำระอย่างเงี้ย ถ้าเกิดมันมันพัง ถ้าเราไม่มีตัวนี้เราก็ต้องไปปิดวาล์วหน้าบ้าน เสียเวลาเวลาถูกไหม เราถ้ามีเรามีตัวเนี้ยเราก็ปิดตัวนี้ตัวเดียวปุ๊บ แต่ทีเนี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เวลาเฮียเก่าเปิดอ่ะ มันจะบิด มันจะยากนิดนึง เวลาปิด เวลาเปิด control มันเนี่ย เฮียเก่าแนะนำตัวนี้ ก๊อกฝักบัวครับ เราใช้ก๊อกฝักบัวแทนได้เลย เวลาเรา control มันเนี่ย เราจะเปิดจะปิดเนี่ย มันจะง่ายกว่ากันเยอะ เฮียเก่าว่ามันแจ๋วมากเลย ถ้าเป็นก๊อกฝักบัวนะ หลังๆเฮียเก่าแนะนำลูกค้าใช้ก๊อกฝักบัวแทน stop valve ครับ อย่าลืมนะครับ มีปัญหาปรึกษาเฮียเก่า สวัสดีครับ